โอ้โหบานครบทั้งเจ็ดดอกแล้วนะ ไมไกมายูมิของน้าเล็ก ที่ผูกเกาะไว้กับต้นตะแบกเนี่ย ดูฮะ ออกทั้งเจ็ดดอกบานหมดแล้วแต่ว่า ตัวนี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรในเหี่ยวก่อนชาวบ้านเขา อาจจะโดน แรงของฝนโดนไม้หล่นใส่นะ ก็เป็นได้ฮะ นี่แหละ กล้วยไม้สวยๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มมี เนี่ย หน่อเล็กๆนะแทงช่อออกมาสองช่อนะ เนี่ยบานอย่างต่อเนื่องฮะช่วงหน้าฝน นี่แหละ กล้วยไม้ที่สวยงามของเราฮะ บานแล้วก็เก็บมาฝากกันหน่อยนี่ สีมันสวยมากนะ ถือว่าเป็น ไม้ที่ซื่อสัตย์ออกดอกให้ชมตลอด นะ ทั้งปีว่างั้นเถอะ ได้ฝนเมื่อไหร่ก็ออกดอกให้ชมเมื่อนั้น ไมไกมายูมิฮะ สวยจริงๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ